เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องออด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ตั้มค่ะ สวัสดีค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
ใช่แล
ฝนพ้ลำๆบางจุดตกมาเหมือนกันหนักบ้างเบาบ้าง
ว
บางจุดก็ไม่ตกว่ากันไป
ค่ะ
จะเข้าสู่ฤดูหนาวอ๋อไม่ใช่จะสิเข้ามาแล้วเป็นเดือนแล้ว
เอาแล้วแต่
แต่ยังไม่หนาว
ก็มีฝนไงนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ
อืม
เอ้ยอาจจะเย็นๆอะไรอย่างนี้
เหรอ
ก็
เย็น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 เหรอ
ก็เย็นอยู่
เหรอ
พี่ตั้ม
โอ้อะรอวันศุกร์นี้ก็แล้วกัน
อ๋อตอนเช้าอาบน้ำก็แบบว่ายังเย็นน่ะ
เหรอแต่วันศุกร์นี้ก็ไม่ใช่แบบว่าจะมาโอ้โหหนาวไม่คือกรุงเทพเราไม่ได้หนาวอะไรอยู่แล้วก็อาจจะสัมผัสอากาศเย็นๆบ้างนิดหน่อย
อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ใกล้ปีใหม่ไม่แน่นะ
อืม ครับ
ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะบางคนแบบว่าซื้อเสื้อกันหนาวแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยมาจนเต็มบ้านแล้วอ่ะยังไม่ได้ใส่แบบจริงจังสักที
อืมฮึอืมฮึ เหรอ เนาะ เออ
นะคะก็อ่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนรอฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ อ่ะ
อืมคุยกันถึงเรื่องของอะไรล้างจานงานบ้านงี้เหรอ
เอาเลยอ่ะ
หรือว่าเอาเลยเวลาน้อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอเคจะถามว่าพี่ตั้มแบบเอ้ยชอบทำงานบ้านไหม
มา อืม ถ้าพูดตรงๆเลยก็ไม่ชอบหรอก
ไม่ชอบ
แต่มันก็ต้องทำไงเออแล้วงานบ้านเนี่ย
อ่าอ๋อแต่ก็ทำเหมือนกันใช่ไหม
ทำทำทำสิ
นะคะแล้วแบบว่าเอ้ยงานบ้านประเภทไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบมากที่สุดอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ชอบเลย
<laughs> ไม่ชอบทำอะไรเลย
แต่ต้องทำแต่ต้องทำ
เอาไม่ชอบทำอะไรเลยสักอย่างแต่ต้องทำ
แล้วงานบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จบ
อ่า
ใช่ไหมไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
ใช่ใช่
มันมีอะไรได้อะถ้าเราจะทำก็มีได้ทั้งวันอ่ะฮะ
อ่ะถูกถูก
แล้วก็วันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้มันมาใหม่ละเหมือนเดิม
อ่า
นะ
มันเป็นอาชีพที่ทำได้ถ้าเป็นทำเป็นอาชีพนะก็คือทำได้แบบเรื่อยๆอะตลอดชีวิตอะทำได้ทุกวันด้วยนะคะโอ้
อืม จริงกวาดบ้านยังไงก็ต้องกวาดทุกวัน
ใช่เพราะว่าฝุ่นอะไรอย่างงี้มันก็ทุกวันเออ
ใช่ไหมเพราะมัน ถูก อาจจะมีสักแบบอาทิตย์ละครั้งอะล้างห้องน้ำอะอาทิตย์ละครั้งอะล้างจานเราก็ต้องทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
วันละสามมื้อถ้าอยู่บ้านอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่
มีอะไรอีกอะ
อุ้ยล้างสามมื้อเลยเหรอ
ซักผ้า
ถ้าอยู่บ้านอ่ะ
อืมล้างสามมื้อสิก็ทานก็กินสามมื้อกินสามมื้อหรือเปล่าล่ะ
อ้าวใช่แต่ว่าเราไม่เก็บไว้ล้างตอนเย็นทีเดียวหรอ
บ้ามันก็สะสมแบคทีเรียสิ ใช่ไหม
เออนั่นแหละก็จะถามว่าเอ้ยชอบแบบไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการล้างจานบางคนก็ไม่ชอบล้างบางคนก็ชอบล้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าใน
อืม อืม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 
ผลการวิจัยอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าการที่ให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นคู่ชีวิตนะอยู่กันเป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อืม ฮะ
ให้ฝ่ายหญิงล้างจานอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าให้ฝ่ายชายล้างจานอยู่ฝ่ายเดียว
อ่า
ก็จะสอบบ้านพังได้บ้านแตกได้ <laughs> นะคะอาจจะทะเลาะกันโอ้ยมีปัญหารักร้าวชีวิตคู่แบบว่า
ไม่เหรอเพราะอะไรอ่ะ
เนี่ยทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะล้างจานเนี่ยนะ
อ่ะก็ใช่สิบางคนก็ไม่ชอบไงแล้วก็แบบ
แต่คงไม่ใช่ของไทยเรามั้งผมว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่น่าจะเรื่องใหญ่
หรอแต่ของไทยอ่ะก็มีเคยม
เหรอี
คนบอกว่าไม่ชอบล้างจานด้วยเหมือนกัน
อืม
เออมันก็มีข่าวนั้น
งั้นก็ไปซื้อจานกระดาษมากิน
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้อรรถรสเหมือนแบบจานกระเบื้องอะไรอย่างนี้นะเออก็เนี่ยค่ะผลวิจัยจาก
เออๆๆๆๆๆๆ
ที่เขาสำรวจมานะคะเขาก็มีการบอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของการล้างจานนะคะแล้วปล่อยให้แฟนของตัวเองเนี่ยล้างจานอยู่คนเดียวบ่อยๆนะคะก็จะทำให้ความรักเนี่ยเฉานะคะแล้วก็
อืม อืม เหรอ
รวมถึงนะคะเรื่องชีวิตแบบว่า เซ็กบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดีด้วยก็เหมือนกับว่าทะเลาะกันไปแล้ว
อืม อ๋อก็มันก็ขุ่นมัวไปหมดอะใช่ไหม
ใช่มันก็แบบ
บรรยากาศมันก็ไม่ดีแล้วอะใช่ไหม
โอ้ นะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ได้นะเขาก็เลยแนะนำมาว่าเอ้ยคุณต้องไปกลับไปดูคู่ของคุณที่บ้านแล้ว
อือฮึ อืม
คุณปล่อยปละละเลยหรือเปล่านะคะ
ไม่แต่บางบ้านเขาก็แบ่งหน้าที่กันนะ
อ่ะ
อา
แต่บางคนน่ะบางฝ่ายอ่ะบางบ้านน่ะก็คือทำงานทั้งคู่นะแล้วกลับมาอะไรเงี้ยบางทีมันก็หลายปัจจัยใช่หลายปัจจัยนะคะ
อืมๆ อืมๆๆเหนื่อย เหนื่อยอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็จะนั่นแบบว่าจะรู้สึกจี๊ดมากถ้าแบบว่ากลับมาปุ๊บเนี่ย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือทิ้งของเอาไว้เพื่อที่จะให้เราเคลียร์ในขณะที่เราเหนื่อยอะเข้าใจเปล่า
อ้าว ใช่ใช่อารมณ์ประมาณเดียวกันเลยพี่ตั้มเออคือเหมือนแบบเราไปทำงานกลับมาเนาะนะคะแล้วแบบเห็นจานเต็มซิงค์เลยอะ
ถูกไหม ใช่ไหม อืม อื
แบบ
มเออจริงๆอันนี้ก็ใช่เป็นไปได้นะ
อะไรเนี่ย <chuckles> อันนี้ไม่ได้อยู่กับคู่รักนะแต่อยู่กับน้องสาวนะเออเห็นแล้วแบบอืม <chuckles>
เออ อืมก็ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นอะขึ้น <chuckles>
คือเพราะเราก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ใช่เราก็ไม่อยากล้างหรอกืนะเออก็
อ มอันนี้มีเหตุผลเออมีเหตุผล
ใช่อันนี้ก็จะแบบหลายๆคนที่แบบเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี้ยเขาเอามาเตือนกันว่าเอ้ยก็ต้องดูนะรวมถึง
อืมๆ อืม
ทางสภาครอบครัวร่วมสมัยนะคะของสหรัฐอเมริกาเขาก็มีผลวิจัยอันนี้ออกมาด้วยเหมือนกันนะว่าแบบคืออยากให้มันเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นคนล้างใช่ไหม
อืม อืม อืม
จาน
อืมไม่อะไม่รู้บ้านผมนี่ใคร
ทำงานบ้านอะ
บ้านผมก็ ต่างคนคือถ้าเราพอกินของเราก็ล้างของเราไง
อ่าก็
อ๋อแต่ถ้ารวมกันสิถ้าเรากินรวมกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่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 นะคะก็คือจะส่วนใหญ่ไงผู้หญิงแม่บ้านแม่เรือนจะต้องทำนะอะไรอย่างนี้นะคะแต่
อือๆๆ อืม
เนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเอ้ยเท่าเทียมกันใครกินใครล้างของใคร
อืม
เออหรือแบบว่าถ้าฝ่ายชายรับประทานไว้แล้วก็แบบมาปล่อยให้ฝ่ายหญิงล้างเนี่ยอันนี้ก็
อืมๆ
สอบปัญหาบ้านแตกได้อีกเหมือนกันนะคะ
คือถ้าหากคนต่างคนต่างกินหมายถึงว่ากินกันไม่ได้รวมกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งไปวางเอาไว้ในซิงก์แล้วไม่ล้างอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย่มันน่ามีปัญหาแน่ๆอื่
อืม ใช ใช ก็คือเหมือนกับเขาก็อยากให้มันแบบ
ม
เสมอภาคน่ะนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของต่างประเทศนะทางสหรัฐที่เขามีการวิจัยกันมาแต่ว่าจะบอกว่าเออล้างจานก็ไม่ใช่อะไรที่เสียหายนะคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่ามีการรับสมัครคนล้างจานด้วยที่ผ่านมา
อ๋อ อือฮึ อา
<chuckles> เงินเดือนสูงมากพี่ตั้มคืออยากไปเลยอ่ะที่แคนาดา
ที่ไหนอะ หาค่าตั๋วก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs>
หาค่า ตั๋วไปก่อนนะคะที่แคนาดาเขาแบบว่าขาดแรงงานหนักมากนะคะในประเภทแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนใหญ่เขาจะใช้เครื่องนี่
ก็เขาไม่ใช้อ่ะเขาจะใช้แบบแต่ไม่แน่นะหมายถึงว่าอาจจะใช้คนยกแล้วก็ไปใส่เครื่องแล้วก็ให้เครื่องล้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนะคะแต่คือเป็นลักษณะแบบนี้เกี่ยวกับการล้างจานนี่แหละได้เงินเดือนนะคะเกือบเกือบ2
อ๋อ อ๋อ อืม
ล้านเลย
ฮะ
โอ้เดือนละนะ
ล้างจานนี่เหรอ
ใช่เขาบอกว่า ชั่วโมงละ800 บาท
โอ
40 ชั่ว้โมงต่อสัปดาห์ เท่าไหร่ล่ะ1.6 ล้าน ตีเป็นเงินไทย <laughs> คำนวณเลยคำนวณเลย
ชั่วโมง ไม่น่านะ
คำนวณเลยเขาบอกว่ารายได้ต่อปีอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษไม่ต่อเดือนรายได้ต่อปี
เออถูก ต่อหูต่อปีเอ้ยต่อเดือน2 ล้านนี่โอ้โห
แม้
ต่อเดือนไอ้ต่อปีใช่ไหมเออ
แต่บางคน แต่บางคนอยู่เมืองไทยไม่ได้นะ
เออใช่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 
อ๋อจะให้เป็นรายได้เป็นแสนต่อปีนี่ก็คือไม่แบบยากมากแล้วอ่ะแต่อันนี้ก็คือเกือบเกือบ2
ใช่ ใช่
ล้านต่อปีเลยทีเดียวนะคะที่แคนาดาที่เขาประกาศรับสมัครนะเออยังไม่แน่ใจว่าเขายังขาดคนอยู่หรือเปล่า
อืม อืม เออ
ขอค่าตั๋วเครื่องบินด้วย
หาค่าตัวก่อน
เออ อยากไปอยากไป
<laughs> แหมพูดถึงเรื่องใกล้ตัวเนี่ยวันนี้ผมว่าเรื่องใกล้ตัวเนี่ยหลายท่านก็แบบว่าก็คอมเมนต์กันมา
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่อ่านเหรอ
มันไม่มีเวลาแล้วสิ
ไม่ทันไม่ทัน
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณนะคะ
ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็
ค่ะ
TikTok แล้วก็ Twitter ด้วย
ค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันพฤหัส
ค่ะ พรุ่งนี้วันพฤหัส
ว่ากันใหม่วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยส่งเสริมการ